โอ้โห แล้วเลเวลเขา หัวกะโหลกมาเลยครับ มาดิครับ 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 อุ้ย ไม่สะท้อนเลยเหรอ อุ้ย ไม่สะท้อนเลยเหรอ ไฟเดียวครับ พ่อทุกสถาบัน เผา เข้าไหม เข้ามั่งไหม โอ้โห เอ้ย ตาย นวดมัน ด้วยความแค้น ทีเอ้ย โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยตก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  เอ้ย อย่างนั้น เอ้ยอ่ะ โอ้โห รถละพัน อุ้ย ใจเย็นใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ อุ้ย ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ไม่ยอมครับ ไม่ยอม มา เฮ้ย มันยังบ้าคลั่งอยู่เลยวะ ผมจะเอาไงกับมันดีวะ ผมต้องเข้าไปแถวแถวนี้หน่อย อุ้ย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  หลบครับ หลังเสา หลังเสา ไปไหนแล้ว คนใส่มัน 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 จุกครับ จุก จุกหลังเสา จุกครับ จุกหลังเสา บ้าบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เฮ้ย มันล่อ มันล่อให้เราออกไป จุกหลังเสา จุกหลังเสา หนังอินเดียปะล่ะ นี่ไง เจอหนังอินเดียเข้าไปดิ มาดิ มาดิ เอาเว้ย เลือดเริ่มลดว่ะ เอาว่ะ อย่าเติมเลือดด้วย เออ จุกครับ จุกหลังเสา จุกหลังเสา เอ้ยเอ้ย มันว่าคลั่งอีกแล้ว เสียวจริงๆครับ ตื่นเต้นเลย เอ้ย อืมอืม ค่อยๆเผามัน ค่อยๆเผามัน จุก จุก จุกหลังเสา หลบ หลบ หลบรัวๆ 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 ผมมาร์คมันเลยดีกว่า จุกครับ จุกหลังเสา จุก เอ้ย โกรธอะเดโกรธอะเด กูโกรธกว่ามึงอีก เอ้ย เอ้ย อย่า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 เดี๋ยว เดี๋ยวเกาะก่อนครับ เพื่อความชัวร์ครับ ทีเดียวหายนะครับ บอก บอกก่อน เฮ้ย อย่าอย่า เผาตูด เผาตูด เออ เออ ถอย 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 เออ อย่า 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 จูครับจู จูเข้าไปจูเอ้ยจู เอาวะเอาวะ เอาวะ เอ้ยอย่าบ้าข้างอย่าบ้าข้างหลังเสาไว้นะครับ หลังเสาไว้หลังเสาไว้ หลังเสาไว้ ค่อยๆเผาครับค่อยๆเผา ค่อยๆเผาค่อยๆเผา จะเอ๋เอ้ยถอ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 ยหลบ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  หลบครับเผาเผา มันเปลี่ยนเสามันเปลี่ยนเสา เฮ้ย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 เสาเสาเสา เอาวะเอาวะ เอาดิ เอาวะเอาวะเอาวะ เฮ้ยโมโหใหญ่เลยเว้ย ตายเป็น เหมือนเจอดอมมามูครับ ต้องตายบ่อยๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไฟก็ไม่ไกลด้วยดิ ต้องเข้าไปใกล้นะฮะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเอ้ยโมโหโมโห ทางนี้ทางนี้โดนมาวะเนี่ย โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่ เอาละเผามัน เผามันเผามันหลบหลบ หลบมัน เอ้ยอย่าโมโหขนาดนั้น เอาดีเอาดีเอาดี เผาเอ้ยเดี๋ยวมันมันมันมามันมาเอ้ยเดี๋ยวเกาะก่อนเกาะก่อน เกาะหายครับเกาะหายเกาะหายหมด อุ้ยนั่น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 เอาแล้วกู หาเรื่องแท้ๆ อยู่นี่อยู่นี่ มามา เผาครับ เผาอ้อมเสา เผาอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อุ้ยหลบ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  เผาโดนโดนโดนปลายตีนก็ยังดีเผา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 อย่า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  ใจเย็นใจเย็นเอ้ยอย่าเข้าไปใกล้มันเอ้ยหลบเสาเสาช่วยพี่ด้วย เสาจ๋าเสาห้า เอ้ย เอ้ย เสาห้าช่วยด้วยเอ้ย เอ้ย เสาห้าช่วยด้วยเสาห้าช่วยด้วย เฮ้ยอย่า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 เกือบ มันบ้าไปแล้ว เอ้ย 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 เอาดิ เอาดิ เอ้ย อย่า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 พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ยหลบหลังเสาเสาช่วยด้วยเกาะเสาไว้เกาะเสาให้แน่นเฮ้ยเกาะจะหมด เกาะเกาะเสาไว้ เกาะเสาให้แน่น เฮ้ยโย่ เรียบร้อย